10 อันดับแฟรนไชส์ที่มีสาขามากที่สุดในโลก วันนี้ Top 1555 ได้รวบรวมข้อมูลแล้วมาบอกเพื่อนๆว่า แฟรนไชส์ที่มีอยู่ทั่วโลกแฟรนไชส์ไหนบ้างมีสาขามากที่สุดอย่ารอช้าไปฟังกันได้เลย เริ่มจากอันดับที่ 10 ได้แก่ดังกินโดนัท มีจำนวนสาขา 13,000 สาขา ดังกิน เดิมชื่อดังคินโดนัทเป็นบริษัทกาแฟและโดนัทที่มีชื่อเสียงในอเมริกาดังคินก่อตั้งขึ้นในปี 1950 โดยวิลเลียมโรเซนแบร์กในเมืองควินซี่รัฐแมสซาชูเซตส์และได้กลายเป็นแบรนด์สัญลักษณ์ที่ให้บริการลูกค้าหลายล้านคนทั่วโลกมานานกว่า 70 ปี ดังคินขึ้นชื่อในเรื่องของโดนัทที่อร่อยและหลากหลาย ซึ่งอบสดใหม่ทุกวันตั้งแต่โดนัทเคลือบคลาสสิกไปจนถึงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างไรก็ตามดังคินไม่ใช่แค่เรื่องของโดนัทเท่านั้น ได้พัฒนาเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟที่ให้บริการครบวงจร เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายอีกด้วย อันดับที่ 9 พิซซ่าฮัท มีสาขาทั้งหมด 18,400 สาขา พิซซ่าฮัทคือเครือร้านพิซซ่าระดับโลกถ้าคุณจะนึกถึงพิซซ่าแสนอร่อยและชวนน้ำลายสอพิซซ่าฮัทคือคำตอบพิซซ่าฮัทก่อตั้งขึ้นในปี 1958 โดยสองพี่น้องแดนและแฟรงค์คานี่ในเมืองวิชิตารัฐแคนซัสและเติบโตขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์พิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก พี่น้องคานี่ยืมเงิน $600 จากแม่เพื่อเปิดร้านพิซซ่าฮัทแห่งแรกซึ่งเดิมทีเป็นร้านเล็กๆเพียงร้านเดียวอย่างไรก็ตามความมุ่งมั่นของพวกเขาในด้านวัตถุดิบที่มีคุณภาพ การบริการลูกค้าที่เป็นเลิศและการนำเสนอพิซซ่าที่เป็นนวัตกรรมได้ขับเคลื่อนแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วปัจจุบันพิซซ่าฮัทดำเนินธุรกิจร้านอาหารหลายพันแห่งในกว่า 100 ประเทศ โดยให้บริการลูกค้าหลายล้านคนในแต่ละวัน ลำดับที่ 8 โดมิโน มีสาขาจำนวน 18,800 สาขา โดมิโนเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมพิซซ่า ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความมุ่งมั่นในด้านคุณภาพ นวัตกรรมและการบริการลูกค้าที่เป็นเลิศโดมิโนสก่อตั้งขึ้นในปี 1960 โดยทอมโมนาการและเจมส์น้องชายของเขาโดยเริ่มต้นจากร้านพิซซ่าเล็กๆในเมืองอีปอซิแลนติรัฐมิชิแกนโดยมีพันธกิจในการส่งพิซซ่าร้อนๆอร่อยถึงหน้าประตูบ้านของลูกค้าโดยใช้เวลาเป็นอันรวดเร็ว นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆโดมิโนสได้ขยายธุรกิจไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วโดยมีร้านค้ามากกว่า 18,800 แห่งในกว่า 90 ประเทศ ความสำเร็จของบริษัทเกิดจากการมุ่งเน้นอย่างไม่หยุดยั้งในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการโดมิโนสมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องที่จะยกระดับประสบการณ์พิซซ่าโดยใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงให้แก่ผู้บริโภค อันดับที่ 7 เบรเกอร์คิง มีสาขาทั้งหมด 19,247 สาขา เบอร์เกอร์คิงเป็นเครืออาหารฟาสต์ฟู้ดระดับโลกสโลแกนอันเป็นเอกลักษณ์ว่า Have it your way เบอร์เกอร์คิงก่อตั้งขึ้นในปี 1954 โดยเจมส์ แมคลามอร์และเดวิด เอดเจอร์ตัน และเติบโตขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในเครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องราวของเบอร์เกอร์คิงเริ่มต้นขึ้นที่เมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาแมคลามอร์และเอดเจอร์ตันตระหนักถึงศักยภาพของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด พวกเขาต้องการนำเสนอเบอร์เกอร์ย่างไฟคุณภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ไม่เหมือนใคร อันดับที่ 6 มี่เสโว มีสาขาทั้งหมด 22,276 สาขา มี่เสโวแบรนด์ขนมหวานสัญชาติจีนที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ มี่เสโวก่อตั้งขึ้นในปี 1997 ในเมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน โดยจางหงเฉาเขาเริ่มก่อตั้งตอนเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอยู่ เขามีโอกาสได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง โดยเขารับหน้าที่เป็นคนทำน้ำแข็งใส ซึ่งต่อมาเขาได้เห็นว่าการทำน้ำแข็งใสนี้สามารถเป็นช่องทางการเริ่มต้นธุรกิจของเขาเองได้ ดังนั้นเขาจึงได้ยืมเงินจากครอบครัวมา 3,000 หยวนเพื่อมาเปิดแผงลอยขายน้ำแข็งใสแบบเรียบง่าย มีเพียงตู้แช่เครื่องทำน้ำแข็งใสที่ประกอบขึ้นมาเอง และโต๊ะเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ซึ่งธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับจางฮองจ่าวมากกว่า 100 หยวนต่อวัน จุดเปลี่ยนของธุรกิจมี่เสโวของเขาจริงๆแล้วเกิดขึ้นในปี 2006 เมื่อไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟจากญี่ปุ่นได้เข้ามาเป็นกระแสและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในจีน จุดนี้ทำให้จางฮองจ่าวเห็นโอกาสเติบโตของธุรกิจจึงเริ่มศึกษาและพัฒนาสูตรไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟของตัวเอง และใช้กลยุทธ์ด้านราคาเข้าสู้โดยการขายไอศกรีมในราคาถูกกว่าเจ้าอื่น อันดับที่ 5 ได้แก่ KFC มีสาขาทั้งหมด 26,934 สาขา KFC เป็นเครืออาหารฟาสต์ฟู้ดที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกโดยเฉพาะเชี่ยวชาญด้านไก่ทอด KFC ก่อตั้งโดยพันเอกฮาแลนด์ ซันเดอร์ในปี 1952 และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ด เรื่องราวของ KFC เริ่มต้นในเมืองคอร์บินรัฐเคนตักกี้ซึ่งผู้พันแซนเดอร์ได้ฝึกฝนสูตรลับของเขาที่ประกอบด้วย สมุนไพรและเครื่องเทศ 11 ชนิด ซึ่งเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้จนถึงทุกวันนี้ ด้วยการผสมผสานเครื่องปรุงรสและวิธีการปรุงอาหารแบบพิเศษ เขาได้สร้างสรรค์รสชาติที่อร่อยจนต้องเลียนิ้ว อันโด่งดังซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชื่นชอบไก่ทั่วโลก อันดับที่ 4 สตาร์บัค มีจำนวนสาขา 6,170 สาขา สตาร์บัคเป็นร้านกาแฟจากอเมริกาในเมืองซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตัน ก่อกำเนิดในปี 1971 โดยมีผู้ก่อตั้งทั้งหมด 3 คนได้แก่กอร์ดอนโบเกอร์ไรท์ เจอรี่ บาวิน และเซฟ ซีกิลอร่วมกันก่อตั้งในฐานะร้านขายเมล็ดกาแฟคั่วขนาดเล็กขึ้นมา โดยช่วงแรกใช้โลโก้เป็นรูปไซเรนสองหางจากนั้นค่อยเปลี่ยนมาเป็นโลโก้ในปัจจุบันที่ทุกคนคุ้นตา สตาร์บัคเป็นบริษัทกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสาขามากกว่า 30,000 สาขาใน 80 ประเทศ โดยเป็นนำเสนอเมนูเครื่องดื่มและอาหารหลากหลาย มุ่งเน้นความยั่งยืนและจริยธรรมทางธุรกิจ เป็นร้านกาแฟที่มีคุณภาพในเรื่องกาแฟ เครื่องดื่มและการให้บริการ อันดับที่ 3 ซับเวย์ มีจำนวนสาขา 37,100 สาขา ซับเวย์เป็นเครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังด้วยขึ้นชื่อเรื่องแซนด์วิชที่อร่อยซับเวย์ก่อตั้งปี 1965 โดยเฟรด ดีลูก้าและปีเตอร์บัคโดยเริ่มต้นจากร้านขายแซนด์วิชเล็กๆในเมืองบริดพอร์ตรัฐคอนเนตทิคัตเพื่อมอบทางเลือกที่สดใหม่และดีต่อสุขภาพแทนอาหารจานด่วนแบบดั้งเดิม นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ซับเวย์ก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดและปัจจุบันมีสาขามากกว่า 37,100 แห่งในกว่า 100 ประเทศความสำเร็จของบริษัทเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นในการนำเสนอส่วนผสมที่สดใหม่และมีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย ช่วยให้ลูกค้าสามารถสร้างสรรค์แซนด์วิชในแบบเฉพาะตัวได้ ลำดับที่ 2 ได้แก่แมคโดนัลด์มีสาขาทั้งสิ้น 40,275 สาขา แมคโดนัลด์คือเครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ได้การยอมรับทั่วโลกเขากลายเป็นส่วนสำคัญของไลฟ์สไตล์ของคนสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแมคโดนัลด์ก่อตั้งเมื่อปี 1940 โดยริชาร์ดและมอริสแมคโดนัลด์โดยเป็นร้านอาหารบาร์บีคิวเล็กๆในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโนรัฐแคลิฟอร์เนียนับตั้งแต่นั้นมาแมคโดนัลด์ได้พัฒนาจนกลายเป็นหนึ่งในเครือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก แมคโดนัลด์มุ่งมั่นในการส่งมอบคุณภาพความสะดวกสบายราคาที่ทุกคนเข้าถึงนอกจากนั้นเมนูที่หลากหลายก็ตอบโจทย์รสนิยมและความชอบที่หลากหลายของผู้คนได้ สิ่งสำคัญของแมคโดนัลด์คือเน้นความเร็วและประสิทธิภาพของอาหารทำให้ครองใจผู้บริโภคมาเป็นเวลาช้านาน อันดับที่ 1 คือเซเว่นอีเลฟเว่นมีสาขาทั้งหมด 78,400 สาขาเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นเครือร้านสะดวกซื้อระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสะดวกสบายและการเข้าถึงง่ายๆภายในร้านค้าจะมีทั้งเครื่องของใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งด้านอาหารของกินเล่นและอื่นๆอีกมากมายเซเว่นอีเลฟเว่นก่อตั้งในปี 1927 ที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาก่อตั้งโดยโจทอมสันเซเว่นอีเลฟเว่นบริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และปัจจุบันดำเนินงานในกว่า 20 ประเทศ โดยมีร้านค้ามากกว่า 78,400 แห่งทั่วโลก เคล็ดลับที่ทำให้เซเว่นอีเลฟเว่นประสบความสำเร็จ คือความมุ่งมั่นในการให้บริการที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย เซเว่นกลายเป็นร้านค้าครบวงจรสำหรับสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันมากมาย ไม่ว่าลูกค้าจะค้นหาทุกสิ่งตั้งแต่กาแฟชงสดอาหารพร้อมรับประทานอาหารแช่แข็งรวมทั้งของใช้ส่วนตัวของใช้ในครัวเรือนก็สามารถค้นหาได้ในเซเว่น ส่วนใหญ่เซเว่นเปิด 24 ชั่วโมงทำให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตลอดเวลา นอกจากเซเว่นจะเป็นร้านค้าปลีกแล้ว แล้วยังลงทุนทางด้านการเงินอีกด้วย ก็จบแล้วนะคะ 10 อันดับแฟรนไชส์ที่มีสาขามากที่สุดในโลก ถ้าเกิดคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยแล้วพบกันคลิปหน้าวันนี้ท็อป 1555 ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ